สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะวันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่มีพระธุดงค์ออกแสวงบุญกันเยอะแยะมากมายนะคะก็ได้มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งได้นิมนต์ให้พระธุดงค์ท่านได้นั่งพักนะคะเพื่อหายเหนื่อยและได้ถวายน้ำท่านก็เลยได้บอกบุญนะคะท่านบอกว่าเอาโชคมาฝากด้วยนะคะซึ่งเขียนเลขให้ อันนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะเลขสวย087 08 87ก็จะอาจจะมีทั้งไปและกลับงวดนี้1 เมษายน 2565 0จะมาอีกหรือไม่นะคะซึ่งก็สองงวดติดแล้วเนาะที่มี0รู้สึกว่าปีนี้เลข0มาแรงนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนท่านทุกครั้งนะคะเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ